สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมนะก็อยู่เกม Roblox นั่นเองนะครับผมนะตอนนี้ก็อยู่ในแมพไททันนะครับผมนะซึ่ง ในคลิปนี้นะครับผมนะผมจะมาสอนวิธีการแปลงร่างเป็นไททันมหึมา ของเอเลนได้แบบฟรีๆเลยนะครับผมนะอันนี้คือผมสมัคร ไอ ดี ใหม่มานะครับผมสังเกตดูนะเป็นชื่อ SeeKerTV ศูนย์ศูนย์หก นั่นเองนะครับผมนะหลังจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมได้เคยสอนไปนะครับผมนะคือมันต้องแบบมีวิธีการยุ่งยากอะไรอย่างนี้แบบมันคือแบบมันยากเอาง่ายๆนะฮะวิธีนี้มันง่ายกว่าเยอะเลยนะน่าจะเป็นบั๊กด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับผมนะฮะอันนี้ก็ <laughs> มันน่าจะบั๊กแหละนะครับจริงๆซึ่งถ้าเราแบบอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะเราเลือกเงี้ยมันจะเสียคูปองหนึ่งร้อยใช่ป่ะเอ้าอันนี้ผมทำบั๊กติดละอันนี้คือผมทำบั๊กติดแล้วมันสามารถที่จะแปลงร่างได้เลยนะอันนี้โอเคเดี๋ยวผมจะทำการรีเซิร์ฟก่อนนะเอ้ยรีรีออกออกเกมเข้าใหม่พูดง่ายๆนะคือมีน้องคนหนึ่งนะมีทักเพจเข้ามานะครับผมนะบอกว่ามันมีบั๊กนะก็เป็นน้องคนนี้เลยนะฮะนี่ครับผมเขาก็มาทำให้ดูนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะทำการรีก่อนแป๊บนึงนะ โอเคนี่ก็เป็น ไอ ดี รองผมละ โอเค นี่ฮะสังเกตดูครูไออะไรวะ Robux ผมไม่มีสักสักบาทนะตอนนี้ดูดูได้เลยครับผมนะนี่ครับผมระหว่างรอเกมเข้าโอเค โอเคนะครับผมนะเข้าไปอยู่ในเกมไปที่เรียบร้อยแล้วเอ้าเชี่ยค้างเอ้ามาแล้วมาแล้ว <laughs> โอเคนะครับผมนะเมื่อกี้ผมทำบั๊กติดแล้วมันก็เลยแบบว่าแปลงร่างเป็นไททันได้นะครับผมนะฮะซึ่ง นี่ครับผมเราเลือกมานี่เนี่ยผมจะให้ดูก่อนนะถ้าเรายังยังไม่ได้ซื้อนะครับผมนะมันจะให้เราแบบมันจะขึ้นประมาณหนึ่งร้อย Robux เนี่ยเห็นปะขึ้นประมาณนี้นะครับผมนะ you need หนึ่งร้อยอีกหนึ่งร้อย Robux นะเพื่อทำการซื้อนะครับผมนะแต่ว่าเราไม่มีนะเราจะมาทำวิธีบั๊กกันนั่นเองนะแบบง่ายๆเลยนะผมบอกไว้ก่อนนะอันดับแรกนะอย่าทำในเซิร์ฟแบบ พี วี พี นะไม่ใช่ พี วี พี ดิ วี ไอ พี นะคือถ้าทำในเซิร์ฟ วี ไอ พี ทำไม่ได้นะต้องมาเล่นแบบเซิร์ฟแบบคนเยอะๆอย่างนี้นะฮะมันถึงจะทำได้นะครับผมนะโอเคสำหรับใครที่แบบโอเครู้ละเออเรามาเริ่มเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะอันดับแรกนะครับผมนะให้เราเลือกไปที่ เฮ้ยไอ้เชี่ยใครมันอยู่วิ่งมาแปลงร่างใส่หน้ากูเนี่ย ไอ้เชี่ย โอ้สาหาที่สงบสงบแป๊บนึง นี่ครับผมนะเวลาเล่นกับคนเยอะๆคนเซิร์ฟเยอะๆก็อย่างนี้แหละครับผมนะโอเค อันดับแรกเลยนะครับผมนะฮะให้เราเลือกไปที่ไททันเอเลนนะครับผมนะไททันจู่โจมนั่นเองนะครับผมนะฮะแล้วก็เอ่อทำการกดตัว K นะครับผมครั้งหนึ่งนะครับผมนะกดครั้งหนึ่งแล้วมันจะมีมีดเล็กๆโผล่มานะเห็นปะแล้วก็ทำการคลิกเมาส์หนึ่งทีนะครับผมนะเหมือนกับการแปลงร่างแบบเป็นขั้นไม่สมบูรณ์นะโอเคหลังจากที่เราปาดนิ้วไปหนึ่งครั้งแล้วนะครับเราไม่จำเป็นต้องแปลงร่างนะอย่าเพิ่งกด F นะให้เรากดไปที่ Choose Titan นะฮะหรือว่ากดเลือกไททันอีกทีนะครับผมนะแล้วก็ไปที่ Colossal Titan นะหรือว่าไททันมหึมานั่นเองนะครับผมแล้วเราก็เลือกไปที่ Titan Form นะครับผมนะเลือกไปที่อ่าไททันของเอเลนนั่นเองนะครับผมมันจะขึ้นเนี่ยผมเรากดปุ๊บเนี่ย อ้าว เนี่ยผมมันกดปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นอย่างนี้อยู่นะอย่าอย่าไปสนใจนะเราก็ทำการกด F เลยนะครับผมนะ โอเคแล้วมันก็ทำการแปลงร่างเป็นไททันมหึมาแบบปกติก่อนนะครับผมนะนี่ครับผมนะจะเป็นของร่างของเบลทูธนะครับผมนี่เลย เห็นปะแล้วเราก็ทำการกด F อีกหนึ่งครั้งนะออกจากร่างนั่นเองนะครับผมนะฮะ นี่เลย แล้วก็รอ รอสักพักหนึ่งนะรอให้เราเลือกเราเอาง่ายคือขั้นตอนต่อไปก็คือเลือกเป็นไททันมหึมาของ เอเลนได้เลยนะครับผมนะก็มีเท่านี้แหละนะครับผมเดี๋ยวรอสักพักนึงรอร่างมันหายก่อนนะครับผมนะมันติดกูดาวไอ้เหี้ยใครมันชอบมาแปลงร่างใกล้กูวะไอ้สัสเลย โอเคหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนโอเคนะครับผมนะกดเลือกได้ยังกดเลือกยังไม่ได้ โอเครอรอให้มันกดเลือกได้นะมันน่าจะติด cooldown หรืออะไรสักอย่างนี่แหละ อ่ากดได้แล้วนะครับผมนะแล้วก็ไปที่ Colossal Titan นะฮะแล้วก็เลือกไปที่ไททันเอเลนเลยนะครับผมนะนี่เห็นปะมันสามารถกดได้เลยนะมันจะไม่มีคำว่าหนึ่งร้อยคูปองเอ้ยหนึ่งร้อย Robux ขึ้นมาแล้วนะครับผมนะติดคูปองมาจาก อาร์ โอ วี กูโอเคแล้วหลังจากนั้นเราก็กด F แปลงร่างได้เลย สบายสบายเห็นปะมันก็จะเป็นร่างของ อ่าเอเลน แล้วนะครับผมนะง่ายๆเลยนะครับผมนะซึ่งวิธีนี้นะครับผมนะเราก็ ทำได้ตลอดนะครับถ้า map มันยังไม่แก้นะเออแต่ว่าถ้าออกเข้าใหม่เลยคือเราก็ต้องมาทำบั๊กต่อนะฮะ อันนี้ครับผม นี่ฮะง่ายๆครับผมนะเดี๋ยวผมจะทำการ ลองลองแปลงร่างอีกทีให้ดูนะครับผมนะ แปลงร่างยังไม่ได้กูกด F รัวๆแล้วเนี่ย รอไปสักพักหนึ่งนะครับผมนะ เฮ้ย เดี๋ยวว่าเราต้องเลือกก่อนวะเลือกยังไม่ได้นะแป๊บนึง อ่ามาแล้วมาละเนี่ยผมเลือกของเอเลนก็แปลงร่างได้ตลอดเลยนะครับผมนะฮะถ้าเราทำบั๊กติดแล้วนะครับผมนะฮะนี่ครับผมอุ้ยเด้งขึ้นฟ้าเลยนี่ นี่ครับผมประมาณนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวผมจะทำการทวนวิธีการแปลงร่างให้อีกทีนะละกันนะครับผมโดยการออกเข้าเซิร์ฟใหม่คือถ้าเราออกออกเข้าเซิร์ฟใหม่เนี่ยมันจะ มันจะหายนะครับเราต้องมานั่งทำใหม่นั่นเองนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมจะทวนให้ดูอีกทีกันละกันนะครับผมนะ โอเคนะครับผมเข้าเกมมาแล้วนะครับผมนะฮะ โอเคซึ่งบั๊กหายแล้วนะตอนนี้เดี๋ยวผมจะลองกดเป็นที่เอ่อ Colossal Titan เราเลือกเอเลนดูซึ่งไอคูปองมันก็จะขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับเห็นปะอันนี้ก็คือหายบั๊กแล้วนะครับผมนะโอเคเราจะมาทำบั๊กต่ออีกรอบกันละกันนะครับผมนะนั่นก็คือการเลือกที่ไปที่ไททันนะครับผมนะปกติเลยไททันโจมตีนะครับแล้วก็ทำการกด K หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็กดปัดนิ้วตัวเองนะครับผมนะแล้วหลังจากนั้นก็กดไปที่ choose Titan หรือว่าเลือกไททันอีกทีแล้วก็ไปที่ Colossal Titan นะแล้วก็ Titan Form นะครับผมนะฮะแล้วเลือกไททันเป็นของเอเลนซึ่งเรากดมาอย่างเงี้ยคือมันจะขึ้นมาอย่างงี้ไม่ต้องสนใจกด F แปลงร่างเลยนะครับผมนะ โอเคแล้วกด cancel ไปก็ได้ โอเคนะหลังจากนั้นมันก็จะกลายเป็นไททันแบบร่างมหึมาปกติของร่างเบลทูธนะครับผมนะโอเคแล้วหลังจากนั้นเราก็กด F ออกจากร่างได้เลยนะครับผมนะฮะ โอเคแล้วก็รอให้มันเลือกไททันได้นะตอนนี้มันยังเลือกไม่ได้เห็นปะผมกดรัวๆละมันยังเลือกไม่ได้ฮะ รอให้มันเลือกได้ โอเคแล้วเราก็จะเปลี่ยนร่างเป็นเอ่อเลือกแล้วเราก็เลือกดิเออเลือกเป็นไททันมหึมาของเอเลนได้เลยนะครับผมนะ โอเครอสักพักหนึ่ง มาดิวะ เฮ้ยอย่าแดกกูได้ไอ้สัตว์เอ้ยเฮียยัง เฮ้ยแต่มันไล่ฆ่าคนไอ้ตัวนั้นแล้วไอ้ชิบหายละ โอเคนะเลือกได้แล้วนะครับผมนะแล้วกดไปที่ Colossal Titan นะแล้วก็เลือกไปที่ไททันเอเลนได้เลยนะของมหึมากดปุ๊บเห็นปะมันไม่มีไอ้คำว่าร้อย Robux ขึ้นมาแล้วนะฮะแล้วก็กดแปลงร่างได้ ตามปกติเลยนะครับผมนี่ฮะโอ้โหเป็นวิธีที่แบบง่าย ง่ายกว่าผมมากเลยผมไม่ต้องไปแบบไปแย่งชิงพลังเอเลนโอ้โหเฮียใช้เวลาเป็นยี่สิบสามสิบนาทีนะครับผมนะแต่วิธีนี้นะง่ายนิดเดียวนะครับผมนะฮะก็แค่แบบ ทำแบบไม่ถึงห้านาทีอ่ะเออ ก็ถือว่าง่ายกว่าของผมแบบเยอะมากนะครับผมนะก็ต้องขอบคุณขอบคุณน้องคนนี้มากนะครับที่เข้ามา บอกทริคนะครับผมนะให้ทุกคนหลายๆคนรู้นะย้ำอีกหนึ่งทีนะครับผมนะต้องมาเข้าเข้ามาทำในอ่าเซิร์ฟ เซิร์ฟปกตินะฮะไม่ใช่เซิร์ฟ วี ไอ พี เซิร์ฟที่มันมีคนเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับผมนะคือมันทำได้แค่ในนี้นะถ้าทำในเซิร์ฟ วี ไอ พี มันทำไม่ได้นะฮะผมเคยลองไปทำแล้วนะครับผมนะ โอเคก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอลากันไปก่อนกันละกันนะครับผมนะก็ถือว่ามาบอก trick เล็กๆน้อยๆนะครับผมนะโอเคสำหรับใครที่แบบมี trick เกมไหนเกมเทมไอเขาเรียกเกมไททันเกมไหนก็สามารถที่คอมเมนต์มาได้นะครับผมนะเอ้ยใครมาทำที่อะไรกูเนี่ย มันจะฆ่าผม โห โอเคครับผมนะบายผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากันละกันนะฮะวิธีการแปลงร่างแบบฟรีๆเนาะโอเคหาปกคลิปไอ้เหี้ยทุกคนจะเบื่อปกคลิปอันนี้หรือเปล่าวะเหี้ย เฮ้ยใครแปลงร่างอีกแล้ววะ อ๋ออันนี้นี่น้องน้องคนนี้ครับผมนะน้องคนนี้เอ้ยสัตว์สวนเหรอ น้องคนนี้มาที่มาสอนผมนั่นเองนะฮะขอบคุณมากครับผมนะโอเค เออถือว่าดีครับผม หาปกกัน เออต้องมุมเฉียงมั่งดีกว่าแม่งมุมมันนั้นอย่างเดียวแม่งปกสังเกตดูปกเอเลนเมื่อคืนมาเนี่ยแม่งก็โชว์แค่หน้าอย่างเดียวเลย อย่างงี้มั้ง เออเดินต่อแถวอย่างงี้ <laughs> โอเคนะก็บายผมเจอกันในคลิปหน้านะครับผมบาย เอ้ยยืนเรียงเหรอยืนเรียงเหรอได้นะได้นะทำปกคลิปทำปกคลิปยืนเรียง เออโอ้โหไททันแฝด <laughs> โอเคนะไปของจริงละบายเฮ้ยมันควรจะแปลงร่าง สามคนเลยเหรอ โอ้ยเฮียแปลงร่างตัวเล็กไอ้สัตว์ <laughs> กูสารเราตั้งนานโอเคครับผมไปของจริงละ